ไอ้แฉะทำงานแล้วครับไอ้แฉะของเสี่ยแบงค์ ไอ้แฉะเป็นรถน้ำประจำทีมงานเสี่ยแบงค์ซับทรายทองนะครับ บ่อทราย หลังปั๊มปตท.อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โหมอเตอร์ไซค์ ไปจี้ตูดเหลือเกิน อย่าไปจี้ตูดรถบรรทุกอย่างนั้นครับไปอยู่ด้านข้างนะครับมอเตอร์ไซค์เอาฝากไว้เลยถือโอกาสฝากไว้เลยอย่าไปอยู่ด้านหลังรถบรรทุกนะครับมันมองไม่เห็น เผื่อมันมีเหตุการณ์จังหวะแบบ ต้องถอยหลังอย่างเงี้ยเนี่ยโดนเหยียบมาหลายรายแล้วนะครับ ถ้าขับตามหลังรถบรรทุกนะครับพยายามอยู่ด้านข้างนะด้านข้างข้างใดข้างหนึ่งข้างซ้ายหรือข้างขวา ให้กระจกส่องหลังเนี่ยเขามองเห็นนะครับดูสิครับเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ อยู่ด้านข้างอย่างนั้นนะครับถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ไอ้แฉะทำงาน สุดยอดสุดยอด อย่าไปใกล้เหลือเกินโอ้ยมอเตอร์ไซค์นี่ก็ แหม่ไม่รู้จะรีบไปไหนนะ รถน้ำนะครับ ไม่มีฝุ่นแล้วครับ เส้นทางที่วิ่งดิน ออกจากบ่อทรายมา รถน้ำอยู่ข้างหน้านะแล้วก็รถหกล้อคันนี้ อยู่ตรงนี้ ทำยังไงถึงจะมองเห็น เนี่ยเดี๋ยวจะให้มองเห็นเนี่ยครับเนี่ยครับ มองเห็นหรือยังครับ นู่นแล้วครับ เข้าในหมู่บ้านแล้ว ส่วนรถหนักเราวิ่งรอบหมู่บ้านนะครับฝุ่นถึงแม้ว่าจะมีฝุ่นมากแต่ก็ ไม่ทำให้ ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับไม่มีบ้านสักหลังเลยอยู่แถวนี้ ก็จะเป็นรถเปล่าที่วิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับ ถึงที่เทแล้วครับ เดี๋ยวรถน้ำเขาจะรถมาโผล่ตรงนี้แหละ รถหนักมาอีกทางรถเปล่าไปอีกทางนะครับสำหรับในชุมชน ใกล้จะเต็มแบบชั้นแรกแล้วครับ โซนนี้ เนื้อที่ก็เยอะพอสมควรนะครับ จัดไปจัดไป รถเปล่าเราเข้าหมู่บ้านนะครับ ไม่มีฝุ่นหรอกครับ วิ่งสบาย กลับเข้าบ่อครับ สั้นๆครับ สวัสดีครับ